ไม่รู้เป็นหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับผมทำไปเที่ยวไปวันนี้ป่าบงเปียงแม่แจ่มเลยครับผม การพักผ่อนยังเป็นข้ออ้างของการท่องเที่ยวได้เสมอ และวันนี้ก็เช่นกันครับผมทริปป่าบงเปียงของคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นทริปเย็นๆชิลๆนะแต่บอกได้เลยนะว่าคลิปที่คุณจะดูต่อไปนี้เนี่ยคุณจะเจอความยากลำบากต่างๆนานานะทริปนี้เนี่ยเราจะเที่ยวตั้งแต่เส้นแม่แจ่มนะจนถึงป่าบงเปียงเลยนะครับก็จะมีน้ำตกสายเหลืองนะครับแล้วก็น้ำตกแม่ปานนะเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับผมใช้ระยะเวลาในการเดินทางเข้าไปเนี่ยไม่ไกลมากแต่ลำบากโคตรๆจะเป็นยังไงคุณลองไปดู
ผมเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่พร้อมกับเพื่อนของผมมุ่งหน้าสู่อำเภอจอมทอง เพื่อเดินทางสู่อำเภอแม่แจ่มนาขั้นบันไดที่สวยที่สุด นั่นแหละฮะจุดหมายเรา เราถูกธรรมชาติต้อนรับด้วยพายุฝนที่เรายังไม่ทันตั้งตัว แต่การเดินทางก็ต้องดำเนินต่อไป พอถึงด่านตัวที่2ของดอยถนนเนี่ยเราก็แค่เลี้ยวซ้ายตามป้ายเพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แจ่มครับผม ผมเลือกเส้นทางน้ำตกแม่ปานครับผมทำให้กระชับเวลาในการเดินทางสู่ป่าบงเปียงเนี่ยได้เร็วมากขึ้น และที่สำคัญเส้นทางนี้เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะชมตลอดทางเลยครับผม
คุณเชื่อไหมเส้นทางในดอยอินทนนท์เนี่ยผมแทบจะเที่ยวแทบทุกน้ำตกแล้วนะแต่ผมเพิ่งรู้วันนี้เว้ยว่าในเส้นแม่แจ่มที่แยกออกจากดอยอินทนนท์นิดหน่อยเนี่ยมันมีน้ำตกที่ผมยังไม่เคยไปอยู่เป็นครั้งแรกนะที่ผมรู้สึกว่ามันมีน้ำตกที่สวยขนาดนี้แต่เราไม่รู้ได้ยังไงวะ
ตอนนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปถึงป่าบงเปียงนะครับผมข้างทางเลยนะฮะน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับผม
ใช้เวลาในการเดินทางเข้าไปเนี่ยไม่ไกลเลยนะแค่จอดรถแล้วคุณเดินเข้าไปประมาณ5นาทีคุณจะเจอแบบน้ำตกที่สวยมากๆเลยนะ ถัดมาจากน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะนี่คือไฮไลท์เลยนะผมบอกเลยน้ำตกแม่ปานเลยครับผม
ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกแม่ปานแล้วนะครับผมเนี่ยจากที่ดูป้ายนะเขาบอกว่าน้ำตกแม่ปานเนี่ยเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำตกต้นน้ำนะฮะที่จะไหลลงไปสู่น้ำตกห้วยทรายเหลืองที่เราไปมาเมื่อกี้นะแล้วก็น้ำตกสองพี่น้อง
เราเนี่ยต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ500เมตรนะคือทางมันเปี่ยวแล้วก็ยากลำบากมากเลยนะแต่พอคุณเดินไปถึงจุดหมายแล้วเนี่ยคุณจะเจอกับน้ำตกที่สวยมากๆเลยนะ
จะเท่ไปไหนวะเนี่ย โอ้นี่แม่งลำบากชิบหาย
50 เมตรยังไม่ถึงเลย
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยเป็นผา โอ้ย เฮ้ยใจเย็นพวกจะเอาคอนเทนต์อย่างเดียวเลยจะเอาฮาอย่างเดียวเลยเชียว ทุกคนฮะ ถึงแล้วเว้ยเฮ้ยใจเย็นมึงจะเอาคอนเทนต์อย่างเดียวเลยอ่ะ
แค่เดินเข้าไปเนี่ยก็หอบแล้วนะ ขากลับเนี่ยดันเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันฝนตกอยู่กลางป่าเลยฮะ
ฝนตกครับผมประเด็นคือเราอยู่กลางป่าเลยนะเราต้องออกไปที่รถให้ทันเพราะว่าของอยู่ที่รถไอ้ที่เปียกๆนี่ไม่ใช่ฝนนะ เหงื่อล้วนๆเป็นไงฮะ ครึ่งโล ผมไม่เหนื่อยเลยครับ บอกเลยนะว่าทางเนี่ยกิ่วแม่ปานนี่ขี้กระปิวเลยนะเหนื่อยกว่ากิ่วแม่ปานเด็กแค่ครึ่งโลเองนะเดี๋ยวเรา จะลุยฝนกันไปที่ป่าบงเปียงนะครับผมไป ขับมาอีกนิดนึงนะฮะเจอน้ำตกผาสำราญนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือว่าเราไม่รู้นะว่าจากป้ายเข้าไปในอีกกี่กิโลแล้วก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ เอาเป็นว่าเราไปที่พักกันก่อนดีกว่าอีกประมาณ2 โลถึงป่าบงเปียงนะ เป็นน้ำตกฮะเป็นทานนะฮะไหลสองข้างทางเลยนะสวยมากเลยนะเมื่อกี้ ไปอีกไกลไหมฮะ
อ๋อถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
ค่ะ
ผมจอง
มาจอดที่พักที่ไหนคะ
บ้านไม้ไผ่
อ๋อบ้านไม้ไผ่ใช่ไหมคะเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เลี้ยวขวาไปอีกไกลไหมฮะ
ไม่ไกลเลี้ยวขวาแล้วก็ลงมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ
มันมีป้ายบอกข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หลังจากนั้นเนี่ยอีก2 กิโลเนี่ยเราก็ถึงป่าบงเปียงกันแล้วนะ บรรยากาศที่เข้ามาเนี่ยคือครั้งแรกที่ผมเห็นป่าบงเปียงครั้งแรกเนี่ยคือแบบมันสวยมากจริงๆเว้ยคือไม่ค้านสายตาเลยกับคำว่านาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในประเทศ
คุณบอกเลยนะฮะว่าบรรยากาศดีมากเลยนะจากที่เราเปียกฝนกันมาเนี่ยตอนนี้นะบรรยากาศดีมากๆเลยนะ
คือการมาอยู่ที่นี่เนี่ยคุณจะเจอ3ฤดูในวันเดียวเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝนร้อนหนาวนะเตรียมใจมาให้พร้อมนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะครับผมจากที่เราเปียกฝนกันมาเมื่อกี้นะที่นี่เนี่ย แดด ไอ้เหี้ยเล่นไฟเขาแล้วนี่คือที่พักของเรานะครับผม
แล้วก็ที่นี่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะแล้วก็แบตที่ผมเตรียมมาเนี่ย3ก้อนเอาไม่อยู่จริงๆนี่คือก้อนสุดท้ายแล้วนะ
ที่นี่มีไฟปะที่นี่ไม่มีไฟฟ้าครับผมชิบหายแบตกล้องจะหมดนี่คือวิวของที่พักเรานะฮะข้างหลังผมนะจะเป็นแบบเห็นข้างล่างเลยนะบอกเลยว่าไม่อยากจะอวดแต่สักนิดนึงตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นทะเลหมอกนะเรามาลุ้นกันนะฮะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะเห็นทะเลหมอกไหม
และที่พักที่นี่นะผมบอกได้เลยนะว่าราคาไม่แพงนะถ้าสู้กับวิวเนี่ยคือคุ้มมากๆเลยนะคือค่าที่พักเนี่ยมันรวมทั้งข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเย็นด้วยนะบ้าน500วิว5ล้านเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่าพออ่ะ
คือเราไปแวะเซเว่นเว้ยเพื่อที่จะเตรียมสเบียงมาสรุปคือไม่รู้จะกินอะไรเราแทบจะไม่มีเสบียงอะไรเลยทางเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะเจอป้ายร้านค้านะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเดี๋ยวพาไปดูวิวข้างบนนะทางที่เรามาเมื่อกี้คือบอกเลยเลยว่าวิวสวยมากมันคือจุดที่สูงที่สุดของทุ่งข้าวแถวนี้อ่ะสวยจริง ไป คืออยากให้ดูวิวข้างหลังมากเลยคือแบบเฮียโคตรสวยจริงนะ เนี่ย สุดยอดเฮียเกือบได้คอนเทนต์เลยสัตว์เอ้ย
ร้านขายของนะครับผมเมื่อกี้ผมไปถามคนแถวนี้นะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็บอกว่ามีอยู่ร้านเดียว <laughs> ไปดูเราจะได้กินอะไรกันบ้างอ่ะ
ร้านเดียวในหมู่บ้าน
พี่ดอ แต่ว่ามันมีเบอร์นะ มันมีหมูกระทะด้วยเราจะลองโทรติดต่อสอบถามกันนะพอดีผมเห็นป้ายร้านขายของไม่รู้ร้านปิดหรือเปล่าเขาบอกเดี๋ยวมาหมูกระทะป่ะ
ที่ร้านเนี่ยมีแต่น้ำกับน้ำแข็งนะฮะไม่มีขนมนะแล้วถ้าคุณอยากกินหมูกระทะเนี่ยคุณต้องสั่งกับทางที่พักของคุณล่วงหน้านะ
ได้เสบียงแล้วนะครับผมนี่คือวิวที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะว่ามันสวยมากๆนะมันอยู่ตรงทางลงที่ผมไปเมื่อกี้นะ
ไฮไลท์ของป่าบงเปียงก็คือตอนเย็นนี่แหละครับผม บางคนก็เลือกที่จะถือกล้องออกมาถ่ายรูปรับแสงตอนเย็น และบางคนก็เลือกที่จะนั่งชิลๆดื่มด่ำกับบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกและรอสายหมอกในเช้าวันใหม่6 โมงเช้าครับ เช้าๆแบบนี้เนี่ยกาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งนะ ก็ตอบโจทย์ความ perfect ของเช้านี้ได้ดีแล้วล่ะครับ ผมตื่นมานั่งเล่นกับแมวตั้งแต่ยังไม่มีทะเลหมอกเลยนะ แอบคิดว่า วันนี้คงอดเห็นแล้วล่ะ แต่ไม่นาน ก็เหมือนว่ามันจะได้ยินเสียงเรียกร้องของผม ใช่ครับ นี่แหละฮะ ทะเลหมอกป่าบงเปียง
ทุกคนฮะวิวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะผมบอกเลยนะว่าผมอยู่กลางสายหมอกเว้ยที่นี่เนี่ย360องศานะ คุณจะเจอนาขั้นบันไดแล้วก็วิวที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยปกคลุมไปด้วยหมอกนะฮะ เยโด เป็นวิวที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ป่าบงเปียงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมว่ามันสวยงามมากๆในประเทศไทยนะฮะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็ท่องเที่ยวได้แล้วนะสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะฮะประเทศไทยมีอะไรสวยๆงามๆให้รอคุณมาเจออีกเยอะเลยฮะสำหรับใครที่สนใจป่าบงเปียงนะฮะช่วงสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาปลูกข้าวนะเวลาคุณมาเนี่ยเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำสะท้อนแสงกับพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะมันจะเป็นอีกวิวหนึ่งที่สวยมากๆนะแล้วก็ช่วงกันยาตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ข้าวเนี่ยเขียวขจีมากๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะคุณจะเจอกับบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็เป็นหมอกนะแล้วก็ทุ่งข้าวเนี่ยจะเป็นสีทองเว้ยเนี่ยแค่คิดก็สวยแล้วเห็นไหมและสำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำเป็นเที่ยวไปด้วยนะครับแล้วเราดูนะฮะว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะฮะทำเป็นเที่ยวไปวันนี้ลาไปก่อนเลยครับผมเป็นเด็กเป็นเล็กรักไม่ยุ่งกลางทุ่งมีต้นข้าวสวัสดีครับ ที่ป่าบงเปียงเนี่ยมันไม่มีน้ำแข็งนะอีกหนึ่งวิธีนะที่เราจะทำให้น้ำเนี่ยมันเย็นได้นะคือการเอาน้ำเนี่ยมาแช่ลำธารพวกนี้เว้ยแช่ไว้สักพักเนี่ยมันทำให้น้ำเย็นแต่ว่าเราจะไปถ่ายรูปเราไม่ได้เอาน้ำมาเราไม่มีน้ำ
อ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกนะลูกค้าเลย
เปล่ากูหยิบมาเฉย
โอ้ดีใจนะว่าลูกค้ามาชิบหาย